สวัสดีค่ะ พบกับช่องหลายเมนูนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูหอยลายผัดพริกเผานะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีหอยลายหนึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ แล้วก็พริกเผา เราจะซื้อเป็นถุงแบบเป็นน้ำพริกเลยค่ะ ไม่ได้เป็นแบบกระปุกเนาะ แต่ว่าใครจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็กระเทียมพริกที่โขลกแล้วค่ะ แต่น้ำพริกเผาแบบนี้มันจะเผ็ดกว่าเป็นกระปุกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ จากนั้นเราก็จะเอากระเทียมพริกลงไปผัดก่อนค่ะ พอผัดพริกกระเทียมจนหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกเผาลงไปค่ะ คนๆให้มันกระจายกระจายนะคะ พอผัดพริกเผามาพักนึงแล้ว เราก็ใส่หอยลายลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาปรุงรสกันค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสหมูครึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะแหละค่ะ ไม่ได้ตวงให้เนาะ จากนั้นก็รอแค่หอยมันสุกค่ะ พอมันสุกแล้วมันก็จะเปิดอ้าหมดทุกตัวนะคะ ถ้าบางตัวที่มันไม่ค่อย มันไม่เปิดเลยนั่นมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียเยอะนะคะ ก็คอยดูคอยคนเป็นพักๆค่ะ เพื่อให้หอยมันกลับด้านกันจะได้สุกทั่วถึงนะคะ พอหอยของเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะชิมรสชาติกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ รสชาติพอดีนะคะ ไม่เค็มไม่หวานจนเกินไปนะคะ พอได้รสชาติที่พอดีแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาตบท้ายลงไปเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะทุกคน ก็จะเปียกปอนไปทำงานเกือบทุกวันนะคะ เสื้อกันฝนก็เอาไม่อยู่ค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ อัตราส่วนทุกอย่างก็จะมีหอยหนึ่งกิโลนะคะ โหระพาก็แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็วัตถุดิบที่ปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีแค่น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วก็รสดีหมูนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของหอยลายผัดพริกเผาของเรานะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝนมาแล้ว